ไม่เสียเวลากันเนาะ รายการแรกนะคะ รายการที่1นี้นะคะ เป็นพระเนื้อชินสนิมแดงเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เนี่ยนะ เป็นพระเนื้อชินสนิมแดงเก่าๆนะคะ ไม่ทราบพิมพ์ไม่ทราบกุนะคะพี่คะสวยเดิมสภาพดีตามแบบนี้เลยได้พระตรงตามรูปทุกรายการนะคะ รายการที่1 300 บาทค่ะ300 บาทนะคะ รายการที่1รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่2รายการที่2นี้นะคะ เป็นพระสมเด็จเนื้อโลหะสีทองนะจ๊ะเนี่ยนะ พระสมเด็จนะคะ เป็นเนื้อโลหะสีทองสวยๆแบบนี้เลย ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เป็นเนื้อโลหะสีทองมีน้ำหนักค่ะ สวยๆเก่าๆแบบนี้ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่2 300 บาทนะคะ รายการที่2 300 บาทนะคะ รายการที่2รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่3รายการที่3นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ขาวนะคะ วัดหลักสี่ปี2469นะคะ เหรียญหลวงปู่ขาวนะคะ วัดหลักสี่ตัวเหรียญเป็นปี2469เนื้อทองแดงรมดำค่ะ ด้านหลังจะเป็นยันแบบนี้นะคะ ด้านหลัง สวยๆเดิมๆนะคะ เนี่ยนะคะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมาค่ะพี่ขาสภาพเคยผ่านการใช้งานมารายการที่3 300 บาทนะคะ รายการที่3เหรียญหลวงปู่ขาววัดหลักสี่นะคะ เนื้อทองแดงรมดำปี2469 300 บาทรายการที่3รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่4รายการที่4นี้นะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อผงนะคะ องค์นี้ พระปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะคะ เป็นพระเนื้อผงลงรักเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ ลงรักเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะสวยๆเดิมๆนะคะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่4 300 บาท พระปิดตาเนื้อผงหลวงปู่ยิ้มลงรักเก่าๆนะคะ300 บาทรายการที่4ลักแห้งๆร่อนๆเลยนะคะ สภาพยังดูดีอยู่ รายการที่4 300 บาท รายการต่อไปนะจ๊ะพี่จ๋าเป็นรายการที่5พระสมเด็จค่ะ องค์นี้นะคะเป็นพระสมเด็จนะคะ เจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นพิมพ์วัดเกตนะ แต่ส่วนตัวน้องดูพระไม่เป็นนะจ๊ะพี่ๆดูกันเอาเองเลยนะ พระสมเด็จนะคะ เป็นพระเนื้อผงแห้งๆค่ะ มวลสารเห็นชัดเจนแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ มวลสารนะคะจะเห็นชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ สภาพยังดูดีอยู่นะคะ สวยเดิมสภาพดี รายการที่ 5 นี้นะคะ300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 5 รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่ 6 เป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วพิมพ์หลังเรียบ องค์นี้นะคะเป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วพิมพ์หลังเรียบ เนื้อผงเก่าๆลงรักแห้งๆร่อนๆมาแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะลงรักแห้งๆร่อนๆมาแบบนี้เลย สวยเดิมคลาสสิกเลยนะคะ เป็นพระเนื้อผงสีสวยนะคะ รายการที่ 6 นี้300 บาทค่ะ รายการที่ 6 พระปิดตาหลวงพ่อแก้วพิมพ์หลังเรียบนะคะ ลงรักเก่าๆแห้งๆค่ะร่อนๆมาแบบนี้เลย300 บาทรายการที่ 6 นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ 7 ค่ะ เป็นเหรียญนะคะ เหรียญหล่อหลวงปู่ศุขเนื้อชินเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ เป็นเหรียญหล่อเนื้อชินนะคะ เนื้อชินแห้งๆเก่าๆด้านหลังจะเห็นรอยจานยันชัดเจนเลยนะคะ องค์นี้ นี่นะคะ เหรียญหล่อหลวงปู่ศุขนะคะ ด้านหลังจะเห็นรอยจานยันชัดเจนแบบนี้เลย มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังค่ะ รายการที่ 7 นี้300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 7 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 8 เป็นพระสมเด็จหลวงปู่ภูนะคะ องค์นี้ รายการที่ 8 นี้นะคะ เป็นพระสมเด็จหลวงปู่ภูเนื้อผงเก่าๆมวลสารชัดเจนแบบนี้เลย นะคะ พระสมเด็จหลวงปู่ภูนะคะ สวยเดิมสภาพดีค่ะ มวลสารเห็นชัดเจนเลยนะคะ เนี่ยนะ300 บาทนะคะ รายการที่ 8 300 บาทค่ะ รายการที่ 8 พี่ๆท่านไหนสนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกราคาเริ่มต้นองค์ละ300 บาท 4 องค์ 1,000 ค่ะ สายด่วนปิดด่วนได้เลยนะคะ ที่ 0834374753 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยจัดส่งฟรีกันทุกรายการเหมือนเดิมเลยนะคะ ได้พระตรงตามรูปทุกรายการเลย รายการที่ 8 นี้นะคะ สมเด็จหลวงปู่ภู300 บาท รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่ 9 เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่เป็นเหรียญอาจารย์ฉิมนะคะ เหรียญอาจารย์ฉิม เนื้อทองแดงรมดำค่ะ สวยเก่าสภาพดีนะคะเหรียญพระอาจารย์ฉิมนะคะ เป็นเหรียญจังหวัดเชียงใหม่ปี 2513 นะคะ เหรียญนี้ เป็นเหรียญที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ สีสวยเลยค่ะ สภาพดี นี่นะคะ สวยสภาพดีรายการที่ 9 300 บาทนะคะ รายการที่ 9 เนี่ยค่ะ300 บาทรายการที่9รายการที่9นะคะ รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่10เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะเก่าๆแบบนี้เลยไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ เนี่ยนะคะคราบกุคราบเก่าชัดเจนเลยค่ะ เนี่ยนะคะ สวยเดิมเก่าๆสภาพยังดูดีอยู่บ้างนะคะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ น้ำหนักเบาแห้งๆแบบนี้เลยนะคะรายการที่10นี้300 บาท เนี่ยนะคะ รายการที่10ค่ะ300 บาท หลวงปู่ทวดเนื้อว่าน300 บาทรายการที่10รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่11ค่ะรายการ11เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ นี่นะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะเก่าๆสวยๆแบบนี้เลย นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เก่าๆสวยๆสภาพดีนะคะใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะ เนี่ยนะคะ สวยเดิมสภาพดีแบบนี้เลย รายการนี้เป็นรายการที่11 300 บาทนะคะรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์เนื้อแห้งๆผิวแห้งๆนะคะคราบกุคราบเก่าตามซอกจะเห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยค่ะ สวยเดิมนะคะ300 บาทรายการที่11รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่12เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณเนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้เลย นะคะรายการที่12นี้เหรียญหลวงพ่อคูณเป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้เลยค่ะด้านหลังเหรียญจะเขียนปี2519สวยเดิมสภาพดีสภาพเคยผ่านการใช้งานมาบ้างนะคะเหรียญนี้ เนี่ยนะคะสีสวยเดิมๆนะคะสภาพผ่านการใช้งานมาบ้างรายการที่12นี้300 บาทค่ะรายการที่12รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่13เป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดนะคะ เนี่ยนะคะพระปิดตาเนื้อเมฆพัดไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ค่ะ สวยๆเก่าๆแบบนี้นะคะด้านหลังจะเห็นรอยจานยันชัดเจนเลยค่ะ สวยเดิมสภาพดีนะคะ เป็นเนื้อเมฆพัดเก่าๆแบบนี้เลย รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่13 300 บาทค่ะพระปิดตาเนื้อเมฆพัด 300 บาทนะคะ รายการที่ 13 รายการต่อไปเป็นรายการที่ 14 ค่ะ เป็นเหรียญไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ เนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ ด้านหลังจะเป็นยันแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง สวยเดิมนะคะ สภาพดี ขอบข้างสวยๆเนี่ยนะคะ เหรียญนะคะ เหรียญไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ ตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำค่ะ สวยๆสภาพดีแบบนี้ รายการที่ 14 300 บาทนะคะ รายการที่ 14 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 15 เป็นเหรียญอาจารย์มั่นนะคะ เนื้อทองแดงรมดำกับสภาพเก่าค่ะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมา เหรียญพระอาจารย์มั่นนะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง ด้านหลังเป็นตัวหนังสือเป็นยันแบบนี้ค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 15 300 บาทนะคะ รายการที่ 15 ค่ะ 300 บาทเป็นเหรียญอาจารย์มั่น พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของราคาถูกราคาเริ่มต้นองค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 นะคะ จะส่งฟรีทุกรายการเลย สายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะที่ 083 437 4753 083 437 นะคะ 4753 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะคะ จะส่งฟรีกันทุกรายการเหมือนเดิมเลย ได้พระตรงตามรูปทุกรายการเลย รายการนี้เป็นรายการที่ 15 300 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 16 เป็นพระนางพญาเนื้อดิน ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ พระนางพญาเนื้อดินนะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ สีดำๆนะคะ เป็นคราบราดำนะคะ ทั่วทั้งองค์แบบนี้เลย ราดำนะคะ ขึ้นเห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์แบบนี้เลยค่ะ พระนางพญาเนื้อดินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ สภาพผ่านการใช้งานมา รายการนี้เป็นรายการที่ 16 300 บาท เนี่ยนะคะ 300 บาทรายการที่ 16 ค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 17 เป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นเนื้อทองแดงรมดำปี 2469 นะคะ เหรียญหลวงพ่อกั่นนะคะ ตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำปี 2469 ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยค่ะ สวยๆเดิมๆขอบข้างดูดีนะคะ เนี่ยนะขอบข้างดูดีแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่17 300 บาทค่ะรายการที่17เหรียญหลวงพ่อกันนะคะ300 บาทรายการที่17ค่ะ รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่18รายการที่18นี้นะคะเป็นพระท่ากระดานเนื้อชิน ปิดทองเก่าๆมาทั่วทั้งองค์แบบนี้เลย นะคะองค์นี้นะคะเป็นพระท่ากระดานเนื้อชินปิดทองเก่าๆมาทั่วทั้งองค์เลยค่ะสวยเดิมสภาพดีนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะด้านหลังมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ องค์นี้นะคะมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะรายการที่18นี้300 บาท เนี่ยนะคะ300 บาทค่ะรายการที่18พระท่ากระดานเนื้อชินปิดทองเก่าๆมาทั่วทั้งองค์แบบนี้นะคะ300 บาทรายการที่18รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่19รายการที่19นี้นะคะเป็นเหรียญ ครูบาชัยวงศ์นะคะเนื้อทองแดงรมดำเก่าๆแบบนี้เลย เหรียญนี้นะคะเป็นเหรียญครูบาชัยวงศ์นะคะ ใบหน้าท่านชัดเจนหัวไหล่กลมๆแขนล่ำๆนะคะเห็นนิ้วมือชัดเจนแบบนี้เลยนะคะตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงเก่าๆเลยค่ะสภาพยังดูดีอยู่บ้างนะคะ แต่เคยผ่านการใช้งานมานะคะองค์นี้ เคยผ่านการใช้งานมาบ้างนะคะเหรียญนี้ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่19 300 บาท300 บาทนะคะรายการที่19รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่20ค่ะ รายการที่20นี้นะคะเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินเนื้อสีทองปิดทองเก่าๆมาทั่วทั้งองค์แบบนี้เลย นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะเป็นเนื้อสีทองสีสวยสภาพดีปิดทองเก่าๆมาทั่วทั้งองค์เลยค่ะสภาพเคยผ่านการใช้งานมานะคะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมาแบบนี้เลย นะคะรายการนี้เป็นรายการที่20 300 บาท300 บาทนะคะรายการที่20รายการต่อไปค่ะเป็นรายการที่21นะคะรายการที่21รายการที่21นี้นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าเนื้อสีแบบนี้เลยค่ะเขาเรียกเนื้ออะไรก็ไม่ทราบนะเป็นเนื้อสีแบบนี้เลยเขียนปี2466นะคะ เหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าตัวเหรียญเป็นเนื้อสีแบบนี้เลยปี2466ค่ะสวยเดิมเก่าๆสภาพเคยผ่านการใช้งานมา รายการที่21นะคะ300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 21 เนี่ยนะคะ300 บาทรายการที่ 21 ค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 22 เป็นพระท่ากระดานเนื้อชินเงินเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยนะพระท่ากระดานเนื้อชินเงินนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยค่ะ สวยเดิมสภาพดีนะคะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมาบ้าง คราบกุคราบเก่าตามซอกยังพอเห็นชัดเจนนะคะ องค์นี้ เนี่ยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยรายการนี้เป็นรายการที่ 22 300 บาทค่ะ รายการที่ 22 300 บาทนะคะ รายการที่ 22 ค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 23 เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เก่าๆสนิมสวยๆแบบนี้เลย นะคะ องค์นี้นะคะ เก่าๆสนิมขึ้นเห็นชัดเจนสวยๆแบบนี้เลยค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ สนิมขึ้นเห็นชัดเจนสวยๆแบบนี้ รายการที่ 23 300 บาท พี่ๆท่านไหนสนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องกันไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดของดีของเด็ดของถูกของราคาเริ่มต้นองค์ละ 300 บาท 4 องค์ 1,000 นะคะ จะส่งฟรีกันเหมือนเดิม สายด่วนปิดด่วนได้เลยค่ะที่ 083 437 4753 083 437 4753 นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลย จะส่งฟรีกันทุกรายการเหมือนเดิม ได้พระตรงตามรูปทุกรายการเลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 23 300 บาทจ้ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 24 รายการที่ 24 นี้นะคะ เป็นเหรียญเนื้อชินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ เป็นเหรียญเนื้อชินนะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ ตัวเหรียญเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพยังดูดีอยู่บ้างนะคะ สภาพยังดูดีอยู่นะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ องค์นี้ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆแบบนี้กันน้ำได้รายการที่ 24 300 บาทนะคะ รายการที่ 24 รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 25 รายการที่ 25 นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อสุริยันนะคะ เนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้เลย นะคะ มีโค้ดตัวเลข เหรียญหลวงพ่อสุริยันนะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่าๆแบบนี้เลย มีโค้ดตัวเลข ด้านหลังเป็นรูปแบบนี้นะคะ ด้านหลัง ตัวเหรียญเป็นปี 256 64 64 หรือ 65 นี่แหละนะ เนี่ยนะคะ สวยเก่าแบบนี้เลยค่ะ ตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงนะคะ สวยๆสภาพยังดูดีอยู่นะ ขอบข้างเป็นแบบนี้นะคะ 300 บาทค่ะ รายการที่ 25 300 บาทนะคะ รายการที่ 25 ค่ะ เหรียญหลวงพ่อสุริยันนะคะ 300 บาท รายการที่ 25 รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 26 เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมปี 82 เนื้อทองแดงรมดำนะคะ เหรียญหลวงพ่อเดิมเป็นปี 82 เนื้อทองแดงรมดำค่ะ ตัวด้านหลังนะคะ จะเป็นยันแบบนี้ดอกจันตรงสวยนะคะ สภาพดี ขอบข้างดูดีนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 26 300 บาทค่ะ รายการที่ 26 เหรียญหลวงพ่อเดิมปี 82 เนื้อทองแดงรมดำสวยๆแบบนี้ 300 บาทนะคะ รายการที่ 26 รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 27 เป็นพระสมเด็จไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ คราบกุคราบเก่าสวยๆชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ สีดำๆนี่เป็นคราบลาลักษณ์สีดำนะคะ สวยสภาพดีเก่าๆคลาสสิก เนี่ยนะคะ คราบกุคราบเก่าชัดเจนเลย เป็นพระเนื้อผงเห็นมวลสารชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ ทั่วทั้งองค์ รายการที่ 27 นี้ 300 บาทนะคะ รายการที่ 27 รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 28 นะคะ เป็นเหรียญกรมหลวงนะคะ เหรียญกรมหลวงชุมพรนะคะ เก่าๆแบบนี้เลย ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างนะคะ ตัวเหรียญเป็นเนื้อทองแดงรมดำค่ะ ด้านหลังจะเขียนปี 2523 นะคะ เหรียญกรมหลวงชุมพรปี 2523 สีสวยสภาพดีเนื้อทองแดงรมดำนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 28 300 บาท 300 บาทนะคะ รายการที่ 28 รายการต่อไปเป็นรายการเซตแล้วนะคะ รายการเซตวันนี้มีมาแค่2เซตนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มเซตที่1กันนะคะ ชุดนี้นะคะเป็นเซตที่1นะคะ เซตที่1องค์ละ800 บาทจ้ะ เซตที่1นะคะ องค์ละ800 บาท เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นพระไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อค่ะ เป็นรูปวัวรูปแบบนี้เลยนะคะ เป็นพระรูปหล่อแบบนี้นะคะ เก่าๆสภาพยังดูดีแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ ไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ 800 บาทนะคะ เซตที่1 800 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อแร่บางไผ่ เนี่ยนะคะ อันไหนหน้าหลังก็ไม่รู้นะ เนี่ยนะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อแร่บางไผ่ค่ะ สนิมสวยๆเก่าๆแบบนี้เลย สภาพดีนะคะ ติดเขาเรียกอะไรนะ เส้นเหรอคะ เส้นเห็นชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ ทั่วทั้งองค์เลยนะคะ ติดเส้นเห็นชัดเจนทั่วทั้งองค์เลยนะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อแร่บางไผ่ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ 800 บาท 800 บาทนะจ๊ะพี่จ๋า800 บาทค่ะ เนื้อแร่บางไผ่ รายการต่อไปนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขไม่ทราบพิมพ์นะคะ เหรียญหล่อหลวงปู่สุขไม่ทราบพิมพ์ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ สวยๆสภาพดูดีแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมรัดกรอบแบบนี้ มีห่วงพร้อมนำขึ้นคอได้เลย รายการนี้นะคะ เป็นเซตที่1 800 บาท 800 บาทนะจ๊ะพี่จ๋า800 บาท รายการต่อไปนะคะ เป็นงาแกะจิ้งจกค่ะ เนี่ยนะคะ งาแกะจิ้งจกไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ สวยๆเลยนะคะ สภาพดีมาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆกันน้ำได้ 800 บาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นหมากทุยเขาเรียกว่าหมากทุยนะคะ เห็นเจ้าของเดิมเขาเรียกว่าหมากทุย ลงรักเก่าๆแบบนี้เลย ไม่ทราบหลวงพ่อนะคะ ไม่ทราบหลวงพ่อ หมากทุยลงรักเก่าๆแบบนี้นะคะ ไม่ทราบหลวงพ่อ สวยเก่าแห้งๆแบบนี้เลยนะคะ มีเสียงนะ สวยๆแบบนี้ 800 บาทค่ะ 800 บาทนะคะ หมากทุย 800 บาท เซตที่1นะคะ 800 บาทค่ะ องค์ละ 800 บาท รายการเซตที่1เนี่ยนะคะ องค์ละ 800 บาท ต่อไปรายการเซตที่2นะคะ เซตที่2เซตที่2มีอยู่องค์เดียวนะคะ เซตที่2เนี่ยนะ องค์นี้นะคะ 1,500 องค์นี้นะคะ 1,500 นะคะ เป็นพระสมเด็จลงรักปิดทองเก่าๆแห้งๆร่อนๆแบบนี้เลยนะคะ พระสมเด็จนะคะ ลงรักปิดทองเก่าๆแห้งๆร่อนๆแบบนี้เลยค่ะ มาพร้อมเลี่ยมรัดกรอบเงินนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ มาพร้อมเลี่ยมรัดกรอบเงินสวยเดิมสภาพดี เลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ทับไปอีกทีหนึ่งนะคะ รายการนี้ 1,500 นะคะ รายการนี้ พระสมเด็จนะคะ 1,500 รายการต่อไปนะคะ รายการต่อไปเป็นเซตที่3มีอยู่1รายการนะคะ นี่นะคะ มีอยู่1รายการ รายการนี้นะคะ 2,000 บาทค่ะ 2,000 บาทนะคะ รายการนี้ 2,000 บาท เป็นพระไพลีนะคะ พระไพลีเนื้อเงินค่ะ ตัวเหรียญเป็นเนื้อเงินลงยาสีนะคะ องค์นี้ พระไพลีเนื้อเงินนะคะ ตัวเหรียญเป็นเนื้อเงินค่ะ ปี 2495 นะคะ พระไพลีเหรียญเนื้อเงินลงยาสีสวยๆแบบนี้มาพร้อมเลี่ยมกรอบเงินนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบเงินหนาๆสวยๆแบบนี้ 2,000 บาทค่ะ ตัวเหรียญเป็นเนื้อเงินลงยามาพร้อมเลี่ยมเงินด้านนอกแบบนี้ค่ะ 2,000 บาทนะคะ มีอยู่องค์เดียว 2,000 บาทนะคะ เซตนี้นะคะเป็นเซตที่ 3 2,000 บาทค่ะรายการนี้ จบไปแล้วนะคะสำหรับ